เห็นแล้วขนลุก เห็นแล้วขนลุกเลย โอ้ย สองตัว โอ้นี่นะครับ นี่ครับนี่ครับ หนอนไม้ไผ่หนอนรถด่วนนะครับ เจอแมงกว่างด้วยนะครับเนี่ย นี่ครับ มีแมงกว่างอยู่สองตัวครับ เราอยู่บ้านนอกอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็หากินอย่างนี้นะครับเพื่อนๆก็หากินไปตามฤดูกาลนะครับ
ก็รอดี รอดี
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับกับช่อง Tid R-tid ครับ วันนี้เข้ามาหาหนอนรถด่วนนะครับ พอดีเห็นน้อง ไปหาหนอนรถด่วนกันนะครับแล้วได้มากิน ไอ้ผมก็ ชอบกินด้วยนะครับหนอนรถด่วนเนี่ยแต่ปกติที่บ้านไม่ค่อยมีนะครับ วันนี้ก็เลยตัดสินใจจะมาหาหนอนรถด่วนกันนะครับ ก็หวังว่าจะได้กินบ้างนะ ก็ตอนนี้ก็น้อง อยู่ในกอไผ่นะ น้องมิโกะกำลังเข้าไปอยู่ในกอไผ่นะเมื่อกี้ ตัด หน่อไม้มาหน่อหนึ่งลำหนึ่งมีหนอนรถด่วนอยู่ประมาณไม่เยอะนะครับนิดหน่อย ก็ ยังไงเดี๋ยวเราจะหาต่อกันนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าวันนี้จะได้หนอนรถด่วนไปกินไหมเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ผมมีตัวอยู่นะครับ ดูว่าขอดูหน่อย วันก่อนเรามาหามีแต่ตัวอ่อนนะตัวมันยังอ่อนนะ วันนี้ ได้ตัวที่กำลังพอดีกินเลยนะครับเนี่ย ได้เพิ่มแล้วครับ วันนี้เรามาหาหนอนรถด่วนกันนะครับ แต่ในป่าช่วงนี้ สิ่งที่น่ากลัวก็คือตัวทากนะครับ ที่นี่ตัวทากก็เยอะด้วยครับ ผมนี่ก็ค่อนข้างที่กลัวทากอยู่นะ เพราะว่า ปกติอยู่บ้านไม่เคยเจอครับทาก เข้ามาป่าที่นี่ เจอแต่ทากครับ เห็นแล้วขนลุก <laughs> ตอนนี้ก็ได้หนอนรถด่วนมาส่วนหนึ่งแล้วนะครับ กำลังมาต้อนวัวเข้าคอกอยู่นะครับ วัวออกมากินหญ้าข้างนอกคอกนะครับก็ จะต้อนวัวเข้าคอกก่อนแล้วค่อยไปหาหนอนรถด่วนต่อนะครับ ไปไป ไม่กล้าอยู่เฉยๆนะครับทากมันเยอะครับที่นี่ อยู่นิ่งๆนี่เดี๋ยวทากขึ้นแน่นอน มาหามันก่อนไม่เจอนะครับ มากันก็เย็นด้วยแล้วมันก็ค่ำก็หาไม่เจอ ไอ้ที่หาไม่เจอก็เพราะว่ามันออกมาข้างนอกคอกนะครับ วันนี้ก็เลยจะต้อนกลับเข้าไปในคอกก่อนครับ ตอนนี้ก็ต้อนวัวเข้าคอกเรียบร้อยครับ กับที่เหลือก็จะหาหนอนรถด่วนอย่างเดียวแล้วนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นไปชมด้วยกันนะครับ เดินไปก็ระแวงไปครับ กลัวทากจะขึ้นขาตอนนี้ เดี๋ยวจะเช็คต้นนี้ดูก่อนครับ ว่าจะมีหนอนรถด่วนบ้างไหม โอ้นี่นะครับ
ไม่ยังกินข้าวนะ
นี่ครับนี่ครับ
เดือนละมาก็ตั้งเพื่อคันทุยเลย ว่าใครดูตัดอยู่นะ ดูกัน นั่นเลยมาดูเลยเดี๋ยวละ เลย
หนอนไม้ไผ่หนอนรถด่วนนะครับ ลำนี้ น้องโดวาเป็นคนหานะครับเมื่อกี้ ก็ส่วนลำนี้ก็น้องมิโกะครับ ลำนี้เยอะมากเลยนะครับเนี่ย นี่ครับ โอ้โห ต้องว้าวเลยครับ สองลำนี้เยอะอยู่นะโดวาเนาะ
ครับ เยอะพอสมควรอยู่ครับ
ใช่ ตัวก็ ใหญ่พอดีกินเลยครับเนี่ย ตรงนี้ลำสองลำนะครับ โอ้โห นี่ครับ โดวาบอกว่ากินดิบนี่อร่อยกว่านะไหนโดวากินโชว์สักตัว เอาเป็นกำเลยตัวเดียวพอ งาบ <laughs> วันนี้ไม่พลาดแน่นอนครับ ได้ตัวแน่นอนวันนี้ ไผ่กอนี้ใหญ่นะครับ แล้วก็ มีหนอนรถด่วนอยู่เยอะด้วยนะครับกอนี้ครับ ตัดลงมาก็ 4-5 ลำแล้วนะครับมีแทบทุกลำเลยนะครับ
เอาก่อนมุนเลยพี่
แป๊บทุยอ่ะ ไผ่กอนี้โดวาบอกว่า มีหนอนรถด่วนเยอะทุกปีนะครับ อยู่ใกล้ๆกับคอกวัวที่เอาวัวมาเลี้ยงไว้เลยนะครับ เมื่อกี้เพิ่งจะเก็บลำนี้ไปนะครับ แล้วก็ตามด้วยลำนี้ต่อครับ นี่ครับ ลูกว่าบอกวันนี้น่าจะไม่ต่ำกว่า5 โลใช่ไหม
เมโกครับ
เอามิโกะ
เมโกบอก
5 โลนี้ทั้งวันจะได้หรือเปล่าไม่รู้นะ สักโล2 โลนี่ก็ถือว่าเยอะแล้วครับ อ๋อน้องปริปาบอกว่าวันนี้ตั้งเป้าไว้5 กิโลนะครับ ส่วนโดวากับ มิโกะนี่กล่าวไว้2 กิโลก็พอใจแล้วแต่ปริปาบอกว่าไม่ได้ครับต้อง5 โล ใช่ไหม
ครับ
<laughs> ก็จริงๆถ้าได้สักโล2 โลนี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับ แต่น้องบอกว่าจะพยายามหาได้เยอะที่สุดนะ ก็ จริงๆก็ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นแหละครับ ถ้าหาแล้วได้อย่างนี้ก็สนุกนะ น้องๆก็สนุกด้วยครับ แต่ถ้ามาแล้วไม่เจอตัวนี้ก็จะท้อแท้นิดหน่อย น้องปีป่าบอกว่าจะเอาแค่เต็ม ไผ่กระบอกนี้นะ ถ้ากระบอกนี้เต็มนี่น่าจะ10 โลนู่นเลยมั้ง <laughs> โอ้อันนี้นะครับ ค่อนข้างเยอะอยู่นะ ประมาณสัก กี่ขีดได้ละด้วย
น่าจะประมาณ2 ขีดมั้ง
2-3 ขีดได้แล้วมั้งเนาะ
ครับ ประมาณนั้นนะครับ
ระยะทางอีกยาวไกลนะ5 กิโลเนี่ย ประมาณเกินครึ่งครับ จากต้นนี้ครับ ก็น้องบอกว่าต้นนี้มันจะมีเยอะทุกปี เดี๋ยวไปหาต่อครับ สำหรับคนที่อยู่บ้านนอกอยู่ต่างจังหวัดนะครับ เราก็จะหากินอย่างนี้แหละครับ ก็หากินไปตามฤดูกาลนะครับ ชีวิตก็ไม่ได้เร่งรีบอะไรมากเหมือนอยู่ในเมืองนะครับ ตอนนี้น้องทั้ง3 คนนี้ก็แยกย้ายกันหาหนอนรถด่วนนะ ก็ไปกันคนละทิศคนละทางครับตอนนี้ ไม่รู้ว่าได้เพิ่มมาเยอะหรือยังนะครับ นี่ครับน้องปีตาก็ขึ้นไป ดูอยู่ข้างบนเลยนะครับบนกอไผ่แล้วครับ พวกน้องๆนี่ก็ หาอยู่หากินตามธรรมชาตินี่เก่งอยู่ครับ หาหนอนไม้ไผ่แต่ละทีนี่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ก็ต้องลงแรงกันหน่อยครับ ดูน้องเอานะครับ ตอนนี้น้องปีตาก็ยังอยู่บนกอไผ่นะครับ ก็ค่อยๆเช็คดูค่อยๆตัดลงมาทีละลำครับ ตอนนี้ก็ตัดลงมา เป็นผมนี่ผมขึ้นไปไม่ได้หรอกครับอย่างเงี้ย น้องก็ตัวเบาอยู่ครับ หาหนอนรถด่วนนี่ก็ต้องอาศัยคนที่ดูเป็นนะครับ อย่างผมนี่ผมก็ดูไม่เป็นนะครับ น้องโดวาน้องปีปลาแล้วก็น้องมิโกะนี่ เขาจะดูหนอนไม้ไผ่ค่อนข้างที่จะเป็นอยู่นะ ก็น้องๆก็หาบ่อยครับ น้องก็จะรู้เรื่องวิธีการหาหนอนไม้ไผ่อยู่ครับ ตอนนี้ก็ลงมาแล้วครับน้องปิปะ น้องปิปะตัดได้หลายลำอยู่นะเมื่อกี้ประมาณสักกี่ลำนะปิปะ ห้าลำนะ5 ลำนี่มีตัวทั้งนั้นเลยนะครับ ก็จะค่อยๆเก็บเอานะครับ โอ้โห นี่ครับ อยู่ข้างในนี้เยอะอยู่นะครับ
เลย
อีครับบ่ะคือหน้าเลยนะ อ๋อก็
ตอนนี้ก็ค่อยๆเก็บนะครับ ใช้เวลาเก็บสักนิดนะครับ นี่ครับ ตัวอวบอ้วนเลยครับเนี่ย นี่นะครับ ลำนี้ก็มีตัวอยู่นะครับ ลำนี้นี่ตัวกำลังได้ที่เลยครับ ไอ้ต้นนี้นี่น้องปิปลาโชว์ skill ขึ้นไปตัดข้างบนลงมาเลยนะครับ ตัดลงมา5 ลำมีตัวทั้งนั้นเลยครับ สงสัยที่คุยไว้5 กิโลนี่น้องปิปลาถ้ายาวจริงครับวันนี้ นี่ครับ อวบอ้วนเลยครับ อันนี้ใกล้เคียง5 โลหรือยังปิปลา ยังนะยังอีกยาวไกลใช่ไหม <laughs> น้องปิปลาเมื่อกี้ก็ สไลด์ลงมาจากลำไผ่นิดนึงนะ ดีไม่เป็นอะไรครับ ขึ้นไปข้างบนแล้วก็ กิ่งไผ่มันน่าจะผุแล้วครับ น้องก็เลยสะดุดร่วงมานิดนึง เดี๋ยวมาดูทางด้านของน้องมิโกะบ้างนะครับ นี่น้องมิโกะกำลังเฉาะดูลำนี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมให้ดูลำนี้นะ ไอ้ลำนี้เนี่ยคือตัวมัน อยู่ข้างบนแล้วก็พอมันแก่ได้ที่มันก็จะลงมาอยู่ข้างล่างลำไผ่เหมือนเดิมนะครับ เนี่ยลงมารวมกันอยู่ในกระบอกนี้น้องก็เลยตัดมาแค่กระบอกเดียวนะครับ ไอ้กระบอกเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวให้มิโกะลองผ่าดู
อุโรเจ
ด้วยมีโอ้เหลือไม่กี่ตัวเองครับ
แล้วก็อีกทีพอดีก็ไปจี
ก็ดูจากลำไผ่แล้วมันก็ลำเล็กด้วยนะครับ พอผ่าออกมาก็เหลือแค่นี้เองครับเนี่ย ก็มาใส่รวมกันครับ เอาครับไปต่อไปต่อ ก็ได้มาเรื่อยๆนะถึงจะไม่เยอะก็ หาสะสมเอาทีละนิดทีละหน่อยครับก็ได้เพิ่มเรื่อยๆครับ ตอนนี้น้องโดวาหายไปแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าไปทางไหน เดี๋ยวไปตามหาแล้วไปสมทบกันก่อนครับ น้องปริปตาบอกว่าลำนี้มีอยู่เหมือนกันนะครับ น้องบอกมีรอยเจาะเข้าไปอยู่นะ นี่นะครับ ตัวใหญ่อยู่ครับ โอเคครับถือว่ามีตัวนะลำนี้ โอ้นี่นะครับ เทียบเลยนะครับเนี่ย ตอนแรกก็นึกว่ามีไม่กี่ตัว นี่ครับ เยอะอยู่ครับ ตอนแรกลำนี้ก็นึกว่ามีน้อยนะ พอผ่าออกมาดูก็มีเยอะอยู่ครับ
ระบุมันดู
ผมถามน้องมิโกะ ว่าวิธีสังเกตดูว่ามันจะมีตัวหนอนรถด่วนได้ยังไง น้องบอกว่าดูจาก ลำไผ่นะครับที่เป็น ดูจากลำไผ่ที่เป็นหน่อไม้นะครับที่มันเริ่มแก่แล้วแล้วก็จะมีรอยเจาะ มันจะมีรูเจาะอยู่รูนึงนะครับตอนที่มันเข้าไปตอนแรกนะครับ ก็สังเกตเอาจากรอยเจาะนั่นแหละครับถ้ามันมีรอยเจาะ แสดงว่าต้องมีตัวครับ ผมนี่ผมดูไม่เป็นนะแต่ว่าก็ถามน้องกันนะครับ น้องก็บอกมาอย่างนั้นนะครับ เจอแมงกว่างด้วยนะครับเนี่ย นี่ครับ มีแมงกว่างอยู่2ตัวครับ ตัวผู้ตัวนึงตัวเมียตัวนึง น่าจะมี2ตัวนี้แหละมั้ง ตอนนี้เราก็ยังไม่หยุดนะครับ ยังหาหนอนรถด่วนต่อ ก็ไม่รู้ว่าจะได้มากได้น้อย สักเท่าไหร่นะครับวันนี้ เดี๋ยวไปดูบทสรุปเอาตอนท้ายนะครับ ปีปลาจะเช็คลำนี้นะครับ ลำอยู่ข้างในนี้นะครับ ก็มีโกะก็ ดูลำนี้อยู่ครับ ลำนี้มีโกะเช็คดูแล้วไม่มีตัวนะครับ ก็เดี๋ยวรุ่นของ ปีป่าต่อครับ
เราเดียวนะ
ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ มดเต็มเลยครับเนี่ยน่าจะเป็นมดตัวน้อยหรือเปล่ากัดเจ็บนะครับมดอย่างเงี้ย ลำที่น้องปลีป่าเฉาะนี่ มีนะครับมีตัวอยู่ข้างในครับ นี่ครับ น้องปลีป่ากำลังเก็บอยู่นะครับ นี่ครับ กระดึบกระดึบอยู่ข้างในนะครับ เยอะอยู่ครับ โอเคครับเดี๋ยวให้น้องเก็บก่อนครับ ก็ได้มาเรื่อยๆนะครับ เข้าป่าช่วงนี้ยุงเยอะหน่อยครับ ยุงกัดคันไปหมดแล้วครับเนี่ย แต่ยุงยังน่ากลัวไม่เท่าทากนะครับเจอทากเข้าไปนี่มีระแวงตลอดเลยครับเนี่ย ตั้งแต่มาตอนแรกเข้ามาเมื่อเช้านะครับก็ เจอทากไปหลายตัวเลยครับ ทำให้ตอนนี้ระแวงไปตลอดเลยครับว่าจะเจอทากว่าจะมีทากขึ้นไหมครับ หาหนอนรถด่วนไปด้วยก็ระแวงไปด้วยครับ ยังไม่หมดนะครับ ตอนนี้ก็ตามติดน้องปลิปลาอยู่นะครับ เดี๋ยวมาเช็คดู ลำนี้นะครับ จะมีตัวไม่มีตัวก็ดูอีกทีครับ น้องปลิปลาบอกว่ามีตัวอยู่นะครับ อันนี้ครับ แล้วก็เก็บรวมใส่กระบอกไว้ก่อนครับ ครับไปต่อครับ ลำเมื่อกี้ก็ได้ไม่เยอะนะได้นิดหน่อย ตอนนี้เราก็มาสมทบกับน้องมิโกะอีกทีนะครับ มิโกะอยู่ข้างบนนู่นนะครับเนี่ย โอ้ขึ้นต้นไผ่เก่งกันจริงเลยครับ ดูสิครับต้นไผ่ละเกะละกะมีแต่ กิ่งมีแต่หนามไผ่เต็มไปหมดเลยครับน้องก็ขึ้นได้นะครับ ลำนี้มิโกะบอกว่ามีตัวเยอะอยู่นะครับ ก็ ทำให้ช้านิดนึงครับ ในกอนี้มีหลายลำอยู่นะครับ อันนี้ก็ที่ได้มาก่อนหน้าก็เมื่อกี้พอดีมันล่วงมานะครับก็ ยังมีอีกนะครับ มิโกะก็ยังไม่ลงมานะมิโกะบอกว่าจะทยอยเก็บ ข้างบนก่อนครับ เมื่อกี้พอดีมันร่วงมานะครับน้องไม่ได้โยนลงมานะครับ ได้ประมาณเกินครึ่งแล้วนะครับเนี่ย กระบอกนี้ก็ได้ประมาณนี่ครับ นะครับ ได้เกินครึ่งแล้วนะครับ พอดีมันร่วงมาครับเมื่อกี้น้องทำหลุดมือก็เลย ได้ดูพอดีเลยครับ ลำนี้มิโกะตัดลงมาเมื่อกี้นะครับ แต่ตัวหนอนมันจะยัง ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะ แต่เราก็จะเอานะครับเดี๋ยวเอาไปเป็นเหยื่อเบ็ดได้อยู่ครับเอาไว้เป็น เหยื่อตกปลานะครับ มาดูทางด้านของน้องโดวาบ้างนะครับ ดูตัวครับแต่ละตัว โอ้ ว้าวเลยเนี่ย ตัวใหญ่นะครับเนี่ย จะครึ่งขวดแล้วครับ ยังไม่หมดนะครับ ไอ้เมื่อกี้กระบอกล่างนะตอนนี้ มาเฉาะกระบอกบนต่อครับ เนี่ยครับมีตัวอยู่ครับ นี่ โอ้กระบอกนี้นี่ต้องบอกว่า ขนาดกำลังพอดีแล้วครับ กำลังงามๆเลยครับเนี่ยไซส์นี้ กระบอกล่างสุดขึ้นมากระบอกที่สองกระบอกที่สามก็ยังมีอยู่นะครับ ขึ้นมาชั้นที่สี่แล้วนะครับ ลำนี้มีอยู่สี่กระบอกนะครับ นี่ครับ โอ้ย ลำนี้นี่สวยมากเลยครับเนี่ยตัวหนอนรถด่วนเนี่ย ตัวบอกว่าถ้าได้อย่างนี้สัก ทุกกระบอกนี่น่าจะเต็มขวดไปนานแล้วเนี่ย น่าจะ ได้โลนึงหรือว่าอาจจะเกินโลแล้วนะครับตอนนี้ ก็ถือว่าโอเคครับได้เยอะอยู่ เอาละครับนี่ก็ผลงานของน้องทั้ง3คนวันนี้นะครับอันนี้ก็ของลูกวานี่ก็เยอะเหมือนกันนะ ตั้งแต่เมื่อเช้านะครับเอามารวมกับของเมื่อเช้าได้ใช่ไหม
รวม รวม ครับ
อันนี้ก็เยอะนะขวดน้ำอัดลมนี่ก็ ครึ่งค่อนนะครับ อันนี้ก็ กระบอกนี้ก็ของมิโกะนะครับเนี่ย <coughs> ของมิโกะนี่เกือบเต็มนะครับกระบอกนี้ เนี่ยครับเดี๋ยวดูข้างในนิดนึง นี่ครับ นี่เลยนะครับเนี่ย อันนี้ของน้องปีศาจนี่ กระบอกใหญ่เลยนะของปีศาจนี่กระบอกใหญ่ครับ สูงเหมือนกันนะครับ ขนาดนี้แล้วเนี่ย เดี๋ยวดูข้างในครับ นี่ครับเยอะครับกระบอกใหญ่ด้วย โอเคครับนี่ก็ผลงานของน้องทั้ง3นะครับในวันนี้ครับค่อนข้างที่จะเยอะครับ ก็โอเคครับ เอาละครับเพื่อนๆตอนนี้ก็เย็นแล้วนะครับ วันนี้ก็คงต้องพอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะกลับกันแล้วครับ ยังไงก็ฝากขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Tid R-tid ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ นี่ก็เป็นผลงานภาพรวมในวันนี้นะครับ ผลงานของน้องทั้ง3คนนะครับโดวา เจ้าปิปลาแล้วก็น้องมิโกะนะครับ
คือเรา คือเรา